ไปเหียนอ่ะเกิดไม่ซะ
ก็เก็บในขยะเลย
เก็บ พอจะไปเก็บเกิบมันจะใส่ไปแต่อย่างหัว โอ้นเกิบก็บ่พอดีอ้าวการใส่ใจสื่อไปสื่อของกินยงเหียนไทยกับประมาณสองบาทนะพี่น้องสองบาทหรือสามบาทเป็นเงินไทยโอ้บอกคนขายบักขามเพิ่นขามหวานป่ะน่ะ บรรยากาศยามสาวหกโมงแล้วแหละ
ไฟทางเสา
เสียงไฟพี่น้อง อากาศยังหนาวอยู่เนาะสิหอดเดือนสี่เดือนหาอยู่ก็ยังหนาวอยู่พี่น้องเอ้ย อยู่ฟังลาวก็ได้
เพื่อนหนาวมาทางเพื่อนหา
ทางผุนหนาวบ่ไม่ใหญ่วะเนาะ <laughs> เปิดหัวกะกองไฟกองไฟหนึ่งเนาะ อากาศยามเช้า หกโมงพี่น้องวะ หกโมงตรงเลยเนาะ
อยากจะไอ้ลองซาแม่ค่ะ
ถนน อันนี้ก็เฮือนห้องสักแค่พี่น้องสักแค่เบิ่งเพิ่นเฮ็ดอีหยังกันเนาะพี่น้องสักแค่กลวยหนองอยู่เพิ่นเฮ็ดอีหยังกันไว้ไว้ไว้ ย่างไปเบิ่งกัน เฮ็ดหยังกันนะฮะ เฮ็ดอีหยังกันสมลมอยู่นะฮะ อีหยัง <laughs> มัดเกิบ มัดเกิบให้ผู้ใด
เกิบให้น้องควันไปเหียนนะ
โอ้มัดเกิบให้เพิ่นไปใส่ไปเหียนอ่ะเกิบไม่ซะ
เกิบเก็บในขยะเลย
เก็บ พอจะไปเก็บเกิบมันจะใส่ไปแต่อย่างหัว โอ้นเกิบก็บ่พอดี
ไม่อะไร
มันก็ได้เลยแต่ว่า ใช่มันขอเบิ่งนะเดี๋ยวส้มเบิ่งน้ำนะ ให้ไปแต่อยู่ครัวแท้ๆ แต่ก่อนก็ซ้อนข้าวเนี่ยแล้วก็เอิ้นว่าซ้อนข้าว ไอ้ไผมาหาน้องสาวอันนี้
ได้
ตายคักตายแน่แท้ อย่ามันลายใส่ในอ้วน หมดมดแดงไฟตายโอ้กองกันอยู่ พยายามพยายามให้ได้ได้แล้วบ่เอาใหม่ที่ยัดลงมาได้แล้วบ่ ลองใส่บ้างวันนี้ ก็เพิ่นซ้อนขาว <laughs> ใส่ได้นะ
สบายดี
ซื้อหนองยังแนะนำท่านผู้ชมแน่ ซื้อยัง
เที่ยง
ซื้อยังหวังดังนะ
ซื้อน้องเคียง
ซื้อหนองเคียงอ่าเฮียนจะปอได้ก็บอกท่านผู้ชมนะ
ปสาม
เฮียนปสาม อ้าวการใส่ใจสื่อไปสื่อของกินยงเหียนนั่นขอเงินแม่เหรอ
โดย
ขอเงินแม่ ขอเงินมือมือเท่าไหร่
มือละ พัน
มือละพันเนาะ
เคียงมือละสอง
มือละพันบางทีก็มือละสองพันเนาะ โดยสองพันถ้าเป็นเงินไทยกับประมาณสองบาทนะพี่น้องสองบาทหรือสามบาทเป็นเงินไทย
เหมือนโดยคอ คอ
โอ้เพิ่นว่าบางมื้อเพิ่นก็ขอเงินแม่บางมื้อเพิ่นก็บ่ได้ขอนะเพิ่นไปเยื่องเขียดเองได้ทำผสม เพิ่นก็เยื่องเขียดเองค่ารถไปเยื่องเขียดเท่าใดล่ะ
ไปถ้วยได้ละ
หนึ่งลบผ่านสองผ่านยังค่าเรา
โอ้ค่ารถบางทีก็พันหนึ่งที่ก็สองพัน
อืม
อ้าวถ้าขายได้สองพันให้เจอสิมีเงินซื้อขนมเหมือนให้ค่ารถหมด
คนละแมวไหม
<laughs> ขอทำเมียใหม่ อืมจะอายุจักปีละ
แปด
โอ้อายุแปดปีเนาะ
สวัสดีสื่อหนังควันได้เรียนอยู่ปสาม
เรียนอยู่ปสาม
อายุเก้าปี
อ๋ออายุเพิ่นเก้าปีเนาะ ที่บางนึงก็ซ้อนข้าวเกิบเพิ่นละทำส่ง <laughs> ซ้อนข้าวเกิบ
ตัดยินเนียงตัดยินเนียงเนาะไม่ใหญ่
อ้าวบัดเจ้าป้องเฮียนเจ้า ซื้ออยู่ซื้อกินเจ้ามัดเท่าไหร่ล่ะ
มัดคือละผ่านสองขัน
อ๋อมื้อละพันบางทีก็สองพัน
เออ
ขอเงินพ่อแม่ บ่
เออ บางเหมือนก็คอบางเหมือนก็ได้คอวะ
อ้าวบ่บ่ได้ขอให้เจ้าสิมีขนมกินสิมีของกินอยู่โรงเรียน
หาเหยื่อเขียด
อาหารยังเขียดเอง
อืม
เออมาหาเขาเห็นจะไปเยื่องจะได้เท่าไดมื้อน่ะ
อันหนึ่ง
ได้พันหนึ่งเอาไปโรงเรียนมาจ่อย
เออ
เออ เดี๋ยวสิไปโรงเรียนแล้วบ่นี่
เออ โดย
สิไปโรงเรียนแล้วบ่
โดย
เออเพิ่นก็สิไปโรงเรียนแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้ได้จักพันไปโรงเรียน
พันหนึ่งพันหนึ่ง
ได้พันหนึ่งคนก็ได้พันหนึ่งเงินขายเขียนบ่
โดย
โอ้เงินขายเขียดเพิ่นเก่งแน่พี่น้องเพิ่นก็ไปเยื่องเขียดคู่มือคู่มือเนาะไปกับรถเขาก็ค่ารถค่ากับพันหนึ่งบางทีได้พันหนึ่งก็บ่ได้เนาะบางเขียนก็ขอแม่บางมื้อ ห้องเพราะว่าบางทีได้สองพันก็ อ่าค่ารถค่าเอาพันหนึ่ง จังซี่เนาะเพิ่นก็ได้ได้อยู่พันหนึ่งไปกินอยู่โรงเรียนนี่เพิ่นก็บ่ได้
ฮะ
เพิ่นได้พันหนึ่งวันนี้เพิ่นก็ขอเงินอีแม่เพิ่นก็ไปจ้างค่าอันนี้ค่ะ
ตอน ตอนเสาร์แล้วตอนแรก
เออถ้าซื้อตอนเช้าแล้วตอนแลง
มันรอ
อืม
เออ
มันรออ่ะ
มื้อละพันเนาะ
ตอนแรกแล้วตอนเสาร์
อืมถ้าซื้อกินตอนเช้าตอนแรกบ่ได้กินเห็นเขากินขนมก็บ่ได้กินเนาะ
เออเลย
คันซื้อตอนแรกกับตอนเช้าก็บ่ได้กินพี่น้อง
บอกเขาไม่ได้หนึ่ง ไม่ขอใส่เขียดบ่ได้นะ
สิไปโรงเรียนแล้วบ่ล่ะ
โดย
สบายดี
สบายดี
เพิ่นไปโรงเรียนแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นไปโรงเรียนกันนะได้เกิบซ้อนข้าวได้เกิบ <laughs> ได้เกิบมัดไปล่ะจะไปเก็บมาแต่ไส ตอนนี้มาเก็บบักยางอยู่เฮือนเอื้อยพี่น้อง
โอ้จีเห็นบ่ลิง เขาลิงยังว่าไอ้
นี่เนาะก็บักยางของเพิ่นเพิ่นก็ขายแต่ละมื้อเพิ่นก็ได้หลายเติบของเพิ่นได้
ไอ้หนังตัวนี้นะ
นี่เนาะบาทงเพิ่นก็เป็นขึ้นก็บักยางอยู่เนาะ
พี่พี่เรื่องคือ
จักสิได้บักยางจักหน่วยล่ะพี่น้องเพราะว่ามัน สองสามวันนี่เพิ่นเก็บขายอยู่เนาะ เอาเอาใหม่ขึ้นไปล่ะ สูงพอสมควรพี่น้องสูงสูงเนาะ
อืม มานั่งที่
มาหาเพิ่นเอาไปขายอยู่ตลาดเพิ่นได้เงินหกสิบพันพี่น้อง ถ้าเบิ่งเนาะว่าลุงอันนี้สิเอิ้นว่าก็บักย่างพี่น้องว่าหมากมันสิเป็นแนวใดพี่น้องเห็นบ่หมากมันตอนมันดิบๆมันก็สิเป็น
เฮ้ยมอนี่
เขียวๆ
มาแล้ว
ถ้าสุกออกมาสิเป็นแนวใดเนาะ อ่านี่นี่พี่น้องเห็นบ่เฮิมๆสุกๆค่ะพี่น้อง ถ้ามันเฮิมสำนึงกะบ่หวานเนาะฝาดฝาดหวานๆหั่นนะ
เดี๋ยวตัดครัวมือดิ
กะบ่หวานแห้ง ถ้าว่าสุกดำแห้งกะมีหนอนนะพี่น้อง บ่ปานใดเนาะมีหนอน
ดอน
บ่มี
ร้อนลงแล้วพี่น้องลูกหนึ่ง
อันนั้นต่อต่อกันไปมี
ถ้าบางบาทุ่งเพิ่นตอยแล้วพุ่นน่ะ
อ่า
ถ้าบางลูกเป็นแบบใดนะพี่น้องเนาะ บางคนก็เอิ้นหมักน้ำนมเพราะว่าย่างออกมาก็สิเป็นสีขาวน้ำนมเนาะ
มืดไหม พี่นะครัวมืดพี่บ่าว
ตอนนี้บ่ทุ่งก็ลงมาแล้วพี่น้องถ้าเบิ่งหมากมันเลยเนาะว่าสะแค่ก็สิมาอัดอยู่เฮือนสะแค่ว่าหมากมันเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งมาสอบนำกันเลยเนาะ ว่าข้างในมันสิเป็นแนวใดหมากยาง บ้านสะแค่เอิ้น สบายดีสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเนาะ มาพบกับสะแค่มื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้สะแค่ก็สิมี หมากอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็อาจสิเคยกินเคยเห็นเนาะบางคนก็บ่เคยกินเคยเห็นนี่เนาะใบมันเบิ่งใบมันอาจสิฮู้พี่น้อง ว่ามันคืออีหยังเนาะนี่เนาะใบ มันสิมียางพี่น้องยาง มันก็สิมีซุก ซุกดำเนาะซุกดำกับซุกขาวพี่น้องซุก ซุกดำกับให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่าข้างในมันสิเป็นแบบใดอยู่บ้านซะแค่เอิ้นว่าหมักยางพี่น้อง หมักยางนั่นเองเนาะอยู่บ้านบ้าทุ่งเอิ้นว่าหมักน้ำนมเพราะว่า ซะแค่ว่าอาจสิเป็นน้ำหมักน้ำนมหั่นเพราะว่ามันมียางมันออกมาหลายจากหน่วยมันเนาะเป็นสีขาวๆ เป็นยางขาวๆไหลออกมาแบบนมเนาะพี่น้องม่วงเนาะพี่น้องเนาะซุกคือหมักองุ่นเนาะ คือหมักองุ่นสีม่วงอะไรพี่น้อง นี่ เห็นว่าพี่น้อง นี่เพิ่นเพิ่นไปตอยอยู่ทางกองใหม่นะมันตกมา เห็นว่าพี่น้อง ว่าเป็นแนวอะไรดอกเนาะ เกี่ยวกล่องเพื่อนก็อีหยังนี่พี่น้องข้างในมันสิเป็นแบบใดพี่น้อง เห็นว่าข้างในมันในมันก็สิเป็นสีดำเนาะ กินก็ต้องระวังพี่น้อง บางคนก็ใส่มีดปาดอ่ะมันสิกินง่ายกว่าเนาะแต่ว่าสักแค่ก็บ่ได้ใส่มีดดอกสิกินมามากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆนำกันเนาะจ้ะเนาะ บีออกหน่อยๆสิจะมันบ่เปื้อนปากนะพี่น้อง หวานเนาะ เอาหน้าอันออกก็ค่ะ บางทีเล็กน้อยเขากินเนาะไปหมดจะใส่ขึ้นโนนเนี่ยพี่น้องดำดำ